Welcome to English for Tourism ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว EP 5 จัดทำโดยวิทยาลัยชุมชนยโสธร สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมารู้จักแหล่งท่องเที่ยวภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไรนะคะสำหรับสาระสำคัญในบทนี้นะคะ ก็คือการเรียนรู้คำศัพท์ สำนวน ประโยค ในการบอกที่ตั้งพื้นที่ และสิ่งที่น่าสนใจของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เป็นพื้นฐานของการให้บริการด้านท่องเที่ยวค่ะ 1 คือประเภทของแหล่งท่องเที่ยว ในการให้การบริการการท่องเที่ยว ผู้ให้บริการการท่องเที่ยวจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ สำนวน เกี่ยวกับประเภทต่างๆของแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้ความเข้าใจ และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ค่ะสำหรับคำศัพท์นะคะ สำนวนเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ควรทราบนะคะ มีดังต่อไปนี้ Location ที่ตั้ง Famous มีชื่อเสียง Coast ชายฝั่งทะเล Beach ชายหาด Reservoir อ่างเก็บน้ำ Island เกาะ National Park อุทยานแห่งชาติ Shrine ศาล เทวสถาน Statue อนุสาวรีย์ Cave ถ้ำ Waterfall น้ำตก Museum พิพิธภัณฑ์ Attraction น่าสนใจ Interesting น่าสนใจ Coral Reef แนวหินปะการัง Relax พักผ่อนหย่อนใจ Ruins ซากปรักหักพัง Historical place แหล่งประวัติศาสตร์ Scuba diving การดำน้ำ Sacred ศักดิ์สิทธิ์ และสุดท้ายคือ Replica จำลอง สำหรับที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีสำนวนและก็ประโยคที่บอกทำเลที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวเช่น It's situated outside of the town. It's situated in the north. It's situated in town. It's situated in the center of the town. สำหรับการบอกแหล่งที่ตั้งนะคะ ก็จะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ เช่น ระยอง is located on the east coast. Trat is the easternmost Thai province and in the of the Thailand.
Oasis Sea World is located at ตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จันทบุรี Province ส่วนการบอกระยะทางเช่น แหลมสิงห์ Cave is 31 kilometers from Chantaburi town on Sukhumvit Highway. Take right turn at kilometer 347. หรือ Sarika Waterfall is located about 15 kilometers east of Nakhon Nayok along road. And the last one สุดท้ายนะคะ เช่น นงนุช Tropical Garden is only about 15 minutes east of พัทยา เราจะเห็นว่าจะมีสำนวนประโยคที่บอกแหล่งที่ตั้ง เช่นคำว่า situated ซึ่งแปลว่าตั้งอยู่นะคะคำว่า outside of the town ก็คืออยู่ข้างนอกเมือง อยู่ทางทิศเหนือ อยู่ในเมือง อยู่ใจกลางเมือง คุณเราจะเห็นจากประโยคต่างๆมากมายนะคะ ต่อไปคือสิ่งที่น่าสนใจของแหล่งท่องเที่ยว ในการให้บริการการท่องเที่ยวนะคะ ผู้ให้บริการควรมีความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดต่างๆ เช่น เราจะต้องรู้เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ เช่น famous famous ที่แปลว่ามีชื่อเสียง important ที่แปลว่าสำคัญ religion ที่แปลว่าศาสนา meditation ที่แปลว่าการนั่งสมาธิ famous for มีชื่อเสียงในเรื่องของอะไร religion ก็คือเกี่ยวกับศาสนา center ศูนย์กลาง และสุดท้ายคือ peaceful แปล